เจ้าต้องกินฝีมือหลานก่อนจะพึ่งเมื่อ เออมา เข้าไปกินกับข้าวให้หลานกัน เราจะถือไปอย่างสองอันก็ไม่เท่านี่นะ ฮะ
บ่ถือไป
ฮะ
บ่ถือไปสิถือขึ้นมาไว้โฮมอยู่
เออไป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 ห้อม เออไปนั่งกินเบิ่งดูฝีมือหลานสาวหลานเฮ็ดมาให้กินล่ะ เออไป สิเมื่อสิรักเมื่อก่อนจังได หลานอุตส่าห์เฮ็ดน้ำกินมาให้กินล่ะ สิเบิ่งดูแซ่บบ่หลานน่ะ
แซ่บไปกินอยู่บ่
เจ้าสีย่างไปไสเนี่ย ฮะ เจ้าสีย่างไปไส
ย่างแม่เงี้ยน
โอ้ย่างไม่เฮือนอ่ะแซ่บบ่แซ่บก็ลองซิมเบิ่งดู ฝีมือหลานสาว นี่ครับผมน้องต้นอ้อ
ฝีมือหลานสาว
เออเนี่ยฝีมือหลานสาวกินเบิ่งดู อืม
แซ่บคือเก่า
หลาน แซ่บคือเก่าอันบ่
ครับ
เต้าหุงข้าวกระแซ่บหรอแม่นบ่ ฮ้อนเด้อ
ฮ้อนอยู่
เป่าก่อน เออ แซ่บปะ แซ่บ โอ้ยน้ำตาไหลเลยแต่ใจย้อยน้ำตาไหล
ภูมิใจหลาย
เออดีใจแห้ง ร้านทอดไข่ให้กิน อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บปะ
แซ่บอยู่
โอ้แซ่บอยู่
ครับ
แซ่บเนาะ อร่อยปะ อร่อยนะฝีมือน้องต้นอ้อนะเอ้ยสุดยอด สุดยอด ย่ากับหลาน อืมย่ากับหลานเพิ่น แซ่บปะ เออน้ำน้ำตาไหลเลยเมียย่อย เออน้ำตาไหลเลยเมียย่อยโอ้ยดีใจ
ไม่กินแต่ขวดผู้ใหญ่สิไหลเนี่ย
บ่มีน้ำ บ่ได้ซื้อน้ำมา <laughs> เดี๋ยวเอามาให้ เป็นไงลูก <coughs> อร่อย ย่ากับหลานอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดหยังกันเสียแล้วแขวกัดเฮ้ย
คนเที่ยวดีเนาะ
นะครับผมก็เนี่ย มาเฝ้าหลานดิเออ มาแตาเสาพุ่นหลานสาวได้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดข้าวกิน อืม อืมทำ ทำอะไรนะไข่เจียว โอ้ เดี๋ยวเย็นนี้เรากินหมูกระทะกันปะ กินหมูกระทะนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเตาแล้วลูก <laughs> ซื้อเตาซื้อถ่านนะ อืมโอเคปะ ซื้อเตาซื้อถ่าน อืมหรือว่าเอากระทะไฟฟ้าว่ากระทะไฟฟ้าพ่ออยู่ไหนวะ เดี๋ยวกระทะไฟฟ้าดิ เอาเตาถ่านเนาะค่อยไปได้บรรยากาศเนาะลูกเนาะ เออแล้วกระทะเราอยู่ไหนอะ <laughs> ต้องซื้อกระทะอีกเหรอลูก โอ้โห โอเคไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อกัน เนี่ยครับผมนะ มันก็เขาเรียกว่าอะไร ความสุขเล็กๆเออ ที่ หลานสาวมาหานะครับผมหลานเพิ่นมาหาเพิ่นกันความสุขเล็กๆได้นั่งเถียงหน้าหน่อย อยู่กับหลานสาวหลานสาวก็นั่งเปโอนตนโอนตนอยู่คนหลานสาวเพิ่น <coughs> มันบ่ได้มีอย่างนี้ครับผม มันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีอะไรมากนะความสุขหาได้แค่นี้แหละ คือ อยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วน้องต้นอ้อเขาก็ใช้ นี่อยู่ตรงนี้อยู่กับ ปู่อยู่กับย่าอยู่กับเถียงนาน้อยของพ่อจ๋า ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณพี่พี่กัน พี่กันแล้วก็ขอบคุณพี่ซิกกี้นะครับผมเนี่ยเหตุให้น้องต้นอ้อได้มีหมองนั่งเล่นนะครับผมเนาะ ผู้สนับสนุนหลัก ทำเถียงนาน้อยนะครับผมเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาน้องอ้อทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับผมว่าจะปลูกเพาะเพาะพันธุ์ดอกไม้นะครับผมเนาะ อืม เดี๋ยวก็เขาเพาะเสร็จเขาก็จะให้ ปู่เขาดูแลให้นั่นแหละ ไม่ใช่พ่อนะปู่เขาจะดูแลให้ <laughs> นะครับผมก็ทำไว้นะครับผมนี่นะครับมันน้องจะได้มีที่นั่งเล่นนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ยังอยู่ให้กำลังใจยังเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะครับผมเพราะว่า นะครับผมเดี๋ยวมีโซลาร์เซลล์นะครับ เอฟ ซี อ่าโซลาร์เซลล์ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาอีกสองอันนะครับผม ส่งโซลาร์เซลล์มาให้นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาแกะนะครับยังไม่แกะนะครับส่งมาก่อนที่ผมจะไปไป ไปไหนวะไปรับน้องต้นอ้อหรือไปลาวนี่แหละอืม ส่งโซลาร์เซลล์มาให้ นะครับผมนะ นะครับผมก็ยังไม่แกะนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งโซลาร์เซลล์นะครับผม เดี๋ยวจะวันนี้ก็จะเอามาตากแดดแล้วก็หาหาสถานที่ติดตั้งนะครับผมไว้ให้อ่าความสว่างสำหรับน้องต้นอ้อ ลูกสาวพ่อจ๋านะครับผม <laughs> นะครับผมมันเป็น มันเป็นอะไรที่เรา อยากจะทำให้นางก็คือ สร้างความประทับใจให้น้องต้นอ้อนะครับผมมีความสว่างไสว เด็กเขาก็จะได้ไม่ต้องกลัวความมืดนะครับผมน้องต้นอ้อสาวในเมืองนะครับสาวในเมืองมาอยู่บ้านนอกก็อย่างนี้แหละครับผมจะกลัวความมืด <laughs> เพราะจะอยู่ในเมืองเขาจะสว่างไสวตลอดนะครับมองเห็นได้ทั่วมองเห็นได้ไกล แต่ถ้ามาอยู่สาวในเมืองมาอยู่บ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละ ใช่ไหมสาวในเมืองจ๋า <laughs> แซ่บบ่ แซ่บด้วยมั้ยบ่ เออแซ่บไปกินให้เบิร์ดได้หลานเฮ็ดให้กินได้ฮะ
ยิ้มแล้ว
เว้ยมาอิ่มจังได หลานอุตส่าห์เฮ็ดให้กินแหม ต้องกินให้เบิร์ดเด้ต้องบ่ให้เหลือจานเด้กินจานไปน้ำผุนก็ได้
อย่าว่าสั้นๆเถอะ ว่าจะใส่กินกลางเว้นเนี่ย
โอ้เอาไปกินกลางเว้นเอาไปบัดนี้ย่างไปเคี่ยวหมากเด้อเคี่ยวหมากแล้วก็มาหาหลานเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
โอเค อืม
เอาไว้ให้แม่เนี่ย
เออมาเดี๋ยวจะเอาไปให้โอ้ยเอาวางไว้นี่ละเดี๋ยวโอ้ว่าแม่นไปเดี๋ยวหมามันมา อืม นั่นแหละครับผมเนาะก็สร้างความประทับใจ ฝากอ่าสร้างความทรงจำดีๆนะครับผมกับบ้านนอกนะครับผม ให้น้องต้นอ้อโอ้มื้อนี้ก็แดดดีอยู่ได้มื้อนี้ ท้องฟ้าแต่ว่ามันดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงไม่รู้ว่ะ เออนะครับผมเนาะ อ่าโอ้นะครับผมในบรรยากาศบ้านเฮาโอ้สิ่งที่คิดถึงตลอดนะครับผม ที่ family บ้านนาคือทอดตลอดคือท้องฟ้า อ่าทงไฮ่ทงหน้าบ้านเฮาเนี่ยนะครับผมข้าวก็กำลังออกรวง เดี๋ยวจะพาน้องต้นอ้อเดินเลาะละเลาะทุ่งนาเดินเล่นตามท้องไร่ท้องนาไปนะครับผม นะครับผมสร้างความทรงจำสร้างความสวยงามให้น้อง อยู่กับธรรมชาตินะครับผม ใช้ชีวิตร่วมกันกับธรรมชาติได้ได้ดีนะครับผมเนาะ ให้เขารู้จักรักธรรมชาติคือจังพอนี่แหละพอมักอยู่ธรรมชาติอยู่แบบสงบ เงียบๆสงบสงบนะครับผมเนาะ นี่รักนะครับผม นะครับความน่ารักความทรงจำ ของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกับบ่ได้อีหยังหลายหรอกครับผมชีวิตนะครับ ชีวิตนี่บั้นปลายมีลูกมีหลานมาเยี่ยมมายามมาหามาได้นั่งคุยนั่งเว้านำผู้เฒ่าเขาก็ดีใจแล้วอืม ผู้เฒ่าเพิ่นก็ดีใจแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> นี่แหละลูก นี่นะ นี่ก็เป็นความสุขของคนเฒ่าคนแก่แล้วรู้ป่ะมีลูกมีหลานมาเล่นด้วยคนเฒ่าคนแก่อย่าทิ้งคนแก่นะลูกนะรู้ป่ะ อืม มีลูกมีหลานมาเยี่ยมอืมคนเฒ่าคนแก่ก็มีความสุขแล้วแล้วก็อย่าทิ้งพ่อจ๋านะ อืมแค่หนูมาอยู่กับพ่อจ๋าพ่อจ๋าก็มีความสุขแล้ว โอเคมาอยู่กับพ่อใช่ไหม <laughs> เอาว่าจะมาอยู่กับพ่อจ๋าใช่ไหมล่ะ อืมไม่เหรอว้ายทำไมไม่มาอยู่กับพ่อจ๋าล่ะ แล้วบ้านหลังนี้จะให้ใครอ่ะลูก
ให้น้องค่ะ
เอ้า น้องไม่มาอยู่แล้วพ่อจะให้ได้ไงอ่ะลูก
ให้ได้
ให้ได้ ให้ได้เอ้า ได้แล้วยังไงอ่ะแล้วน้องไม่มาอยู่เออแล้วพ่อพ่อก็หาให้คนที่เขามาอยู่สิลูก
แก้ไขค่ะ
ลูกใหม่ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ